เราจะลดโอเมก้าหกยังไง
กินวิตามิน บี แล้วแบบฉี่เหลืองเนี่ยอันตรายไหม
ถ้าเซลล์เราปราศจาก เอ็น เอ ดี จะตายภายใน สามสิบ วิ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Health Focus Clinic นะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับคุณหมออัดนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมออัดแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ก็หมออัดนะครับผมทำอยู่สองอย่างหลักๆ อย่างที่หนึ่งก็คือมีให้ความรู้เรื่องสุขภาพนะครับ ผ่านเพจอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอ แล้วก็มีมาทำคลินิกในการที่เราดูแลโรคต่างๆ อย่างผสมผสานนะครับ ที่ Health Focus Clinic ครับผม
ได้เลยวันนี้นะคะก็คือด้วยความที่สมัยเป็น
ประมาณนี้ครับ
เอฟ ซี แหละต้องบอกมาเลยว่าติดตามเพจแบบมานานมากๆ
อ่าขอบคุณมากเลย
แล้วก็เคยไปเจอคุณหมอที่งานบรรยายด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้สมัยมีคำถามมาเยอะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ relate กับตัวเองทุกคนทั้งปัญหาแล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองต่างๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มกับคำถามแรกเลยในเรื่องของ Fish Oil ด้วยความที่
ฮะ
Fish Oil อ่ะน้องก็ไปเห็นมาแหละว่าเออมันมีงานวิจัยตัวใหม่เขาพูดกันเนี่ยว่าเออกิน Fish Oil มันจะมีข้อเสี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วเราก็ด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีเวลาโฟกัสกับงานวิจัยขนาดนั้นเลยวันนี้ฝากคำถามกับคุณหมอว่า Fish Oil เนี่ยยังต้องกินอยู่ไหมคะแล้วมันมีข้อเสียหรือข้อระมัดระวังอะไรบ้าง
ฟันธงให้ก่อนเลยว่าถ้าพูดถึง
อือหือ
Fish Oil เนี่ยเราจะพูดถึงกรดไขมันโอเมก้าสาม กรดไขมันโอเมก้าสามเป็นกรดไขมันที่ร่างกายเราเองสร้างไม่ได้
อืม
ต้องได้จากอาหารเท่านั้นเนอะอ่าต้องกินเข้าไปเท่านั้น
ก็คือต้องกินเข้าไป
กรดไขมันโอเมก้าสามเป็นกรดไขมันจำเป็นโอเมก้าสามได้จากไหนโดยมากก็จะได้จากปลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะทานปลาเราก็ได้กรดไขมันโอเมก้าสามเข้าไปด้วย
อืม
งานวิจัยหลังๆเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยของสมาคมโรคหัวใจต่างๆเนี่ยเขาพบว่าไอ้สิ่งที่มันมีประโยชน์ที่อยู่ใน Fish Oil จริงๆอ่ะโอเมก้าสามที่เราพูดถึงเนี่ยเราพูดถึง อี พี เอ
อืม
เท่านั้นนะครับตอนนี้มียาตัวหนึ่งที่ทำเป็น
อืม
อี พี เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาแล้ว
ค่ะ
ซึ่งออกมาใช้ในช่วงที่มีโควิดระบาด สมมติว่าคนติดโควิดแล้วมีการอักเสบเยอะๆ
อืม
เขาใช้ Fish Oil ที่เป็น อี พี เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการลดการอักเสบ
อืม อ๋อแสดงว่าคือเวลาที่มี Fish Oil ลองหันหลังกระปุกมา อี พี เอ เนี่ยก็เป็น part หนึ่งของโอเมก้าสามอันนี้คือโอเมก้าสามก็จะแบ่งออกมาเป็น ดี เอช เอ อี พี เอ ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ไอตัว อี พี เอ เนี่ยช่วยเรื่องของการลดการอักเสบอ่า
ลดการอักเสบ
โอเคได้ค่ะ
ในงานวิจัยใหม่ๆ จะเน้น อี พี เอ ให้เยอะๆ อย่างน้อยต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเม็ด Fish Oil เม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมต้องมี
อือหือ
อี พี เอ อย่างน้อย ห้าร้อย ที่บอกว่าที่เขาทำเป็นยาเนี่ย เม็ด หนึ่งพัน ก็คือว่ามันเป็น อี พี เอ แบบทั้ง หนึ่งพัน เลยอ่า
ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่ามันหาไม่ได้หรอก ตอนนี้คือมันจัดเป็นยา
อืมเขาจัดเป็นยาเรียบร้อยแล้ว
เท่านั้นอ่า เพราะฉะนั้นเวลาทาน ทานให้มี อี พี เอ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเม็ด หนึ่งพัน ต้องมี อี พี เอ ห้าร้อย
อืม
ขึ้นไป อันเนี้ยได้ประโยชน์
แล้วหนูต้องโฟกัสในเรื่องของ ดี เอช เอ ด้วยไหมอะคะ
ดี เอช เอ เนี่ยจะเป็นเรื่องของสมองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ดี เอช เอ เนี่ยจะเน้นในผลิตภัณฑ์ของเด็กๆเนาะ เติมในนมในอะไรต่างๆ แต่ว่า ดี เอช เอ เนี่ยเราก็มาเน้นใน ผู้ป่วยทางสมองต่างๆได้นะผู้ป่วยที่มีโรคเกี่ยวกับทางสมองเนี่ยเราก็เสริม ดี เอช เอ ไป
เหมือนหนูเคยได้ยินมาตลอดว่า ดี เอช เอ เนี่ยช่วยเรื่องของความจำด้วยไหมคะนอกจากสมองที่คุณหมอบอกเมื่อกี้แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยวิจัยเนี่ยโดยมากพบในเด็กมากกว่าหมายถึงว่าเด็กที่มี ดี เอช เอ ที่ดีเนี่ยสมมติว่าถ้าได้มาตั้งแต่เริ่มๆนะแล้วเขาทดสอบ ไอ คิว ที่ตอนประมาณสักสี่ขวบพบว่ามีเหมือน ไอ คิว เนี่ยด้านสติปัญญาเนี่ยเหนือกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กิน
อืมแสดงว่าโตแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบความจำจ๋าขนาดนั้นหรือว่ายังไง
ใช่อาจจะไม่ได้เน้นความจำจ๋าขนาดนั้นถ้าเน้นเรื่องของความจำเนี่ยไปเน้นทำให้ไทรอยด์ดีดีกว่าสมองเรามันใช้ไทรอยด์เยอะถ้าเกิดพอเวลาอายุเยอะขึ้นแล้วพอไทรอยด์มันลดต่ำลงพอมันลดต่ำลงเนี่ยเหมือนความเร็วสมองมันจะช้าลงมันมันเหมือนคอมอืดอะที่มันแบบโหมีขยะมีอะไรเยอะแล้วมันอืดถามว่าถ้าฟันธงว่าต้องกินไหมต้องกินอยู่แล้วเพราะโอเมก้าสามร่างกายเราสร้างไม่ได้เราต้องได้จากอาหารใช่ไหมทีนี้เวลาเลือกต้องเลือก
อืม ใช่ค่ะ
อี พี เอ ในเม็ดเป็นหลักเพราะว่างานวิจัยใหม่ๆเนี่ยมันมาเน้นในทาง อี พีเออ่าว่าว่ามันเป็นประโยชน์นะครับทีนี้ปัญหาของในงานวิจัยเนี่ยนะครับเขาไม่ได้บอกสัดส่วน
อ่า ค่ะ
อี พี เอ ในนั้นว่าเอ้ยคนที่อยู่ในงานวิจัยทาน
อืม
อี พี เอ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งโดยมากเวลาเราไปซื้อหา Fish Oil โดยทั่วไปเนี่ยมักจะมี อี พี เอ อยู่เพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าในเม็ด หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยมันมี อี พี เอ เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมน้อยมากปกติจะมี
น้อยมาก
อี พี เอ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบมี ดี เอช เอ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งโดยรวมเพียงแค่สิ่งที่มีประโยชน์ในเม็ด หนึ่งพัน เนี่ยมีเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามร้อย มิลลิกรัมอีกเจ็ดร้อยที่เหลือเนี่ยโดยมากมันเป็นไขมันอิ่มตัว
อืม ไขมันอิ่มตัวคือยังไงบ้างอะคะ
หมวดหมู่ไขมันเนี่ยมันเป็นหมวดหมู่หนึ่งที่เราต้องการถูกไหมถ้าพูดถึงไขมันทั้งหมดเลยถ้าเอาให้เข้าใจง่ายสุดๆไขมันแบ่งเป็นสี่กลุ่มอันที่หนึ่งคือไขมันอิ่มตัวอีกสามตัวเนี้ยเป็นไขมันไม่อิ่มตัวจะมีแบ่งเป็นโอเมก้าสามโอเมก้าหกโอเมก้าเก้าอ่าตัวที่ไม่ดีคือไขมันอิ่มตัวแล้วก็โอเมก้าหกก่อเกิดการอักเสบในร่างกายโอเมก้าสามกับโอเมก้าเก้าเป็นกรดไขมันที่ดีสามได้จากปลาเนาะเก้าเนี่ยก็อยู่ในพวกน้ำมันมะกอกอยู่ในอะโวคาโดอะไรต่างๆพวกเนี้ยอ่าอันเนี้ยคือเป็นตัวที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเราทานเลี่ยงไขมันอิ่มตัว
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เลี่ยงไขมันโอเมก้าหก
อันนี้อยู่ในไหนบ้างคะอิ่มตัวกับโอเมก้าหก
โดยมากที่เราพูดถึงการอักเสบนะว่ามันไม่ดีการอักเสบทำให้เกิดความแก่ชราความเสื่อมของเซลล์เนาะมีการตรวจสัดส่วนโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกโอเมก้าสามเป็นตัวดีถูกไหมโอเมก้าหกเป็นตัวไม่ดีโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกที่ดีเนี่ยคือมีโอเมก้าสาม หนึ่งส่วน
อืม
โอเมก้าหกเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ ส่วนเรียกว่าเป็นสัดส่วนที่ดีทีนี้เขาพบว่าค่าเฉลี่ยของคนอเมริกันมีโอเมก้าสาม หนึ่งส่วนแต่ว่ามีโอเมก้าหกประมาณ สิบหกถึงสิบแปด
โอ้
ซึ่งมันสูงมากๆมันเลยมีตัวที่กระตุ้นการอักเสบ
อืม
เยอะถ้าเรากินอาหารสไตล์อเมริกันฟาสต์ฟู้ดสไตล์อเมริกันเนี่ยมันก็จะได้สัดส่วนเป็นประมาณนี้เอางี้เราจะลดโอเมก้าหกยังไงแหล่งโอเมก้าหกโดยมากแล้วมาจากน้ำมัน
อ่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็คือของทอดต่างๆอย่างนี้เหรอคะอ๋อ
ของทอดต่างๆกินให้น้อยถ้าเลือกน้ำมันผิดแล้วเราไปเลือกน้ำมันชนิดที่มันมีกรดไขมันโอเมก้าหกเยอะๆอย่างเงี้ยเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนทันทีน้ำมันที่มีกรดไขมันโอเมก้าหกเยอะๆก็คือน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันถั่วเหลือง
อืม อืมที่เราทำประกอบอาหารกันในทุกวันนี้
อ่า จากสิ่งเหล่านี้กรดไขมันโอเมก้าหกมันจะเยอะวัยอย่างน้องสตังโดยมากบางทีแบบวัยทำงานเนาะบางทีก็จะทานอาหารนอกบ้านถูกไหมบางทีเราเราก็จะยากในการที่เราเอ้ยพี่ใช้น้ำมันอะไรทำให้หนูอะไรประมาณนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ทำได้ง่ายกว่าคือกินน้ำมันให้น้อยลงก็คืออย่ากินของทอดใช่ไหมหรือหมอเองสมมติว่าเอ้ยไปข้างนอกแล้วกินกะเพราเนี่ยว่าเอ้ย
ใช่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  อ่า อืม
เออพี่เอาเอาน้ำผัดให้ได้ไหมไม่ต้องใส่น้ำมันหลายๆร้านก็ทำให้นะเพราะฉะนั้นหลักการหนึ่งที่จะลดโอเมก้าหกคือกินน้ำมันให้น้อยลงใช้น้ำมันให้น้อยลง
อืม ได้ อืม Fish oil อะค่ะถ้าสมมติเอาง่ายๆก็คือวันหนึ่งอะเม็ดหนึ่งพันมิลลิกรัมอย่างเงี้ยค่ะควรควรกินกี่เม็ดดี
อ่าโอเค อันนี้เป็นคำถามคลาสสิกที่เจอบ่อยคำตอบคือ Fish Oil คือโอเมก้าสามเนาะมันขึ้นกับว่าวันหนึ่งเรากินโอเมก้าหกเท่าไหร่
อ๋อต้องไปดู
ถูกไหมเพราะว่าเราต้อง balance สัดส่วนโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกถ้าชีวิตเราเป็นคนแบบโอ้โหกินของทอดกินอาหารแบบผัดผัดใช้น้ำมันเยอะๆเราก็ต้องการ
อืม ค่ะ
Fish Oil เยอะขึ้นตามอ่ะเอาอย่างส่วนตัวหมอเองเนาะสมมุติว่าหมอไปเที่ยวอาหารเนี่ยไปกินอะไรอะกระพงทอดน้ำปลากินอะไรพวกเนี้ยณวันนั้นๆหมอจะกิน
อืม
Fish Oil เยอะขึ้นกว่าเดิม
อืม
อ่า เอาอย่างตัวหมอเองแล้วกันหมอกินวันหนึ่ง สองพัน คือ Fish Oil เม็ดละ หนึ่งพัน ถูกไหมคือกินสองเม็ดต่อวันในหนึ่งเม็ดพันหนึ่งเนี่ยมี อี พี เอ ห้าสิบขึ้นไปถูกไหมก็จะมีเม็ดหนึ่งมีห้าร้อย กินวันนึงก็คือกิน อี พี เอ เข้าไป หนึ่งพัน
อืม
มิลลิกรัม
โอเคน้องเข้าใจละนะสอดคล้องกับในเรื่องของที่มีงานวิจัยล่าสุดในเรื่องของแบบการลดการอักเสบของ
ประมาณนี้
อี พี เอ ด้วยหนึ่งพันมิลลิกรัมทีนี้อีกหัวข้อหนึ่งนะคะคือคำถามก็คือหนูว่าจะเป็นคนที่แบบว่าช่วงทำงานช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำงานเหมือนใช้ร่างกายหนักมากแล้วบางวันก็จะคือมีเหนื่อยมีเพลียคนที่วัยทำงานเนี่ย
อ่า
สารอาหารอะไรบ้างที่ควรได้รับในแต่ละวันอาจจะเป็นอาหารก็ได้หรืออาจจะมีการแบบเสริมในเรื่องของสารเสริมอาหารที่เป็นในรูปแบบ supplement ก็ได้ค่ะ
ตัวที่ต้องได้เลยนะคือกลุ่มวิตามิน B boy
อื
อ่าอันนี้ต้องได้เลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูวงจรที่มันเป็นกระบวนการเคมีภายในร่างกายเราอะต้องใช้วิตามิน
ม
B เป็น cofactor เยอะมากๆถ้าอยากให้กระบวนการเคมีในร่างกายต่างๆอะมันเป็นไปอย่างแบบสมบูรณ์เนาะอ่าไม่ติดขัดการเสริมวิตามิน
อืม อืม
B เข้าไปช่วยได้
มีปริมาณแนะนำไหมคะแล้วมีแบบฟอร์มที่แนะนำไหมคะในเรื่องของวิตามิน
อ่า
B
ถ้าเราจะไปกิน B complex ที่แบบที่อยู่ในบ้านเราทั่วๆไปเนาะฟันธงเลยประโยชน์น้อยมากเพราะว่าแบบมิลลิกรัมมันน้อยมากๆนะครับถ้าต้องการความสดชื่นเลยนะแต่ละตัวเนี่ยวันละห้าสิบ
อ่า อื ม อ่าห้าสิบมิลลิกรัม
อ่าห้าสิบถึงร้อยนะครับ
อืม
B แต่ละตัวเนี่ยมันจะมี B หลายตัวเนาะ B บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง ถูกไหมหน่วยโดยมากเนี่ยก็คือมันจะมีทั้งมิลลิกรัมแล้วก็ไมโครกรัม
อืม ใช่ใช่
เวลาดูก็คือดูห้าสิบก็คือให้มันเป็นห้าสิบแทบทุกตัว
อืม
หรือถ้า น้อยมากๆจริงๆเนี่ยอย่างน้อยต้องได้ สิบห้า
อ๋อโอเค
สิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน แต่ว่าที่แนะนำคือ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย อาจจะลองทาน ห้าสิบ ดูก่อน ให้เลือกวิตามิน B ให้เป็น sustain release
ค่อยๆปลดปล่อยสารนี้ใช่ไหมคะอืม
ค่อยค่อยๆปลดปล่อยสารนะครับ มันจะเป็นการตอกเม็ดรูปแบบหนึ่ง ตัวผงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันทำให้ตัวเขาเองค่อยๆปล่อยออกมา
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
ถ้าปล่อยออกมาทีเดียวเนี่ย บางทีร่างกายเรามันก็ใช้ไม่ทัน
อืม
อ่า
ในส่วนของหนูอะได้รับคำถามเยอะมากเพราะว่าเคยแบบว่ารีวิวว่าตัวเองอะกินวิตามิน B ไปแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยเนี่ยกินวิตามิน B แล้วแบบฉี่เหลืองเนี่ยอันเนี้ยอันตรายไหม
อ่ะไม่ไม่อันตรายเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นสีของ บี สอง ไรโบฟลาวินเนาะที่มันออกสีเขียวๆ
อืม
เวลาสมมุติว่าร่างกายเราใช้ไม่หมดมันก็ขับออกทางปัสสาวะแค่นั้นเอง
แล้วนอกจากวิตามิน B แล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมคะสำหรับแบบการแบบ boost energy ในระหว่างวัน
อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือตัวโคเอนไซม์ คิว เท็น
อ่า
ต้องบอกว่าในเซลล์ของเราเนาะมันมีโรงไฟฟ้าอยู่ข้างใน โรงไฟฟ้าเป็นแหล่งพลังงานนั่นแหละนะครับ โรงไฟฟ้าเนี่ยชื่อว่าไมโตคอนเดรีย เวลาที่เราทานอะไรเข้าไปก็ตามเนี่ยเนาะ เวลาย่อยสารอาหารต่างๆกลายเป็นพลังงานเนี่ยมันจะมีของเสียออกมาด้วย ของเสียนั้นเรียกว่าอนุมูลอิสระนะครับ
อืม
แล้วสารต้านอนุมูลอิสระของไมโตคอนเดรียเนาะก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น อ่า
อ๋อ
ไปช่วยเคลียร์อนุมูลอิสระที่ตรงโรงไฟฟ้าของเราเนาะ ถ้าเกิดมันมีอนุมูลอิสระที่ไมโตคอนเดรียเยอะๆ การสร้างพลังงานมันก็จะทำได้ไม่ดี ถูกไหมเพราะฉะนั้นไปเคลียร์อนุมูลอิสระเหล่านี้ซะ
อืม
โคเอนไซม์ คิว เท็น แนะนำทานประมาณ
ประมาณ
หนึ่งร้อย
อ่ะ
มิลลิกรัม ทานในฟอร์มที่เป็น ubiquinone หรือ ubiquinol ก็ได้ เป็นเม็ด
ค่ะ
oil ubiquinone ubiquinol ทานพร้อมอาหารก็จะดูดซึมได้ดี
แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะในเรื่องของนอกจากโคเอนไซม์ คิว เท็น มีตัวไหนไหม
ในเรื่องของการ boost
ใช่ ใช่ใช่
boost boost energy ขึ้นเนาะ ถ้าเกิดจะ boost energy เนี่ย ส่วนหนึ่งต้องถามว่าคนวัยไหนอ่า ถ้าวัยอย่างน้องสตังเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้ซีเรียสตรงนั้น
อืม ค่ะ
ตัวที่ boost energy ได้แน่นอนคือตัว เอ็น เอ็ม เอ็น จะต้องบอกว่าสารอาหารเนี่ย สารที่มีผลในเรื่องของการชะลอวัย หรือพูดถึงเรื่องของการย้อนวัยเนี่ย
อืม
ตัวที่มีหลักฐานเยอะที่สุดบนโลกใบนี้มีอยู่ สอง ตัวด้วยกัน ตัวที่หนึ่งก็คือ resveratrol อ่า
อืม
resveratrol เป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดง resveratrol เนี่ยมีการศึกษาเยอะเลยว่ามันไปเปิดยีน sirtuin ยีนเป็นยีนที่ทำให้อายุยืน อีกตัวหนึ่งที่งานวิจัยเยอะคือ เอ็น เอ ดี จะต้องบอกว่าเซลล์เราทุกเซลล์มี เอ็น เอ ดี อยู่ ถ้าเซลล์เราปราศจาก เอ็น เอ ดี จะตายภายใน สามสิบ วิ
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้เรามีหลักฐานเยอะเหลือเกินสำหรับ สอง ตัวนี้เนาะ เอ็น เอ ดี กับ resveratrol สอง ตัวเนี้ยทำงานร่วมกันในการไปเปิดยีนที่ทำให้อายุยืนอ่า
อืม
การทดลองพวกนี้คือพบแล้วว่าเอ้ยทำให้อายุยืนยาวขึ้นทำให้ เราชะลอวัยรวมถึงการย้อนวัยได้
อืม
สมมติว่าเปรียบเหมือนการขับรถ การที่เราจะเปิดยีนอายุยืนเนาะ sirtuin ยีนเนี่ย resveratrol เปรียบเหมือนคนขับ เอ็น เอ ดี เปรียบเหมือนน้ำมันรถ เป็นเหมือนแบบแหล่งเชื้อเพลิงแหล่งพลังงาน ถ้าถึง เอ็น เอ ดี เนี่ยเขาพบว่าในเซลล์ของเราเนี่ย เอ็น เอ ดี เนี่ยจะลดลงอย่างมากตอนอายุเกิน สี่สิบ พออายุเกิน
อืม
สี่สิบ เนี่ย เอ็น เอ ดี ลดลงอย่างมากปั๊บเนี่ยเขาพบว่าการทำงานของเซลล์มันแย่ลงทั้งหมด พลังงานของเซลล์แย่ลง แต่พอเวลาเติม
อืม
เอ็น เอ ดี เข้าไปปั๊บเนี่ยมันเป็นการ fresh up เซลล์ขึ้น ให้เซลล์มันเหมือนมันอ่อนเยาว์ลง เอ็น เอ ดี เนี่ยทานไปจะไม่ค่อยได้ มันจะเป็นในรูปแบบของการ drip เข้าไปในหลอดเลือดเนาะแต่ถ้าจะทานต้องทานเป็นตัว
อืม อืม
เอ็น เอ็ม เอ็น
มันต่างกันยังไงนะคะ
ถ้าเกิดจะเป็นรูปแบบทานนะที่มีหลักฐานเยอะๆเนี่ยจะมี สอง ตัวด้วยกัน คือมี เอ็น อาร์ กับเอ็น
อืม
เอ็ม เอ็น สองตัวเนี้ยมันก็จะไปสร้าง เอ็น เอ ดี นี่แหละอ่าเป็นรูปแบบรับประทานนะครับสองฟอร์มนี้ก็นิยมทั้งหมด
อ่า
แต่ว่า เอ็น อาร์ ราคาถูกกว่า เอ็น เอ็ม เอ็น เพราะอะไร
อืม
เพราะว่า เอ็น อาร์ ต้องไปเปลี่ยนเป็น เอ็น เอ็ม เอ็น ในร่างกาย แล้ว เอ็น เอ็ม เอ็น จะไปสร้าง เอ็น เอ ดี อีกทอดหนึ่งเพราะฉะนั้นถามว่าทานอะไรดีสุด
อืม
ทาน เอ็น เอ็ม เอ็น เอ็น เอ็ม เอ็น เข้าไปไปเสริม เอ็น เอ ดี เสริม เอ็น เอ ดี มันก็จะ fresh up เซลล์ขึ้นมาทำให้สดชื่นขึ้น คนเกิน สี่สิบ ควรทานแน่นอน แต่ ยี่สิบสามสิบ ก็เอามาทานเติมได้ในช่วงที่เราแบบโหรู้สึกเพลีย
เพลีย <laughs> ไม่มีแรง
มากๆ เพลียมากๆ พวกเนี้ยอ่าการทานพวกเนี้ยก็ช่วย
อืม ได้เลยค่ะ ได้ค่ะยังไม่หมดค่ะก็คือในเรื่องของความเครียดแล้วก็วิตกกังวลตัวหนูเองอ่ะชอบมีความวิตกกังวลแม้ว่าจะนั่งสมาธิออกกำลังกายแต่ว่าแบบมัน
หืม
habit หนูอะชอบวิตกกังวลมันมีตัวไหนที่สามารถแบบช่วยวิตกกังวลหรือว่ามีสารอาหารอะไรบ้างที่ช่วยในเรื่องของการแบบคลายความเครียดได้ไหมคะ
อืม ถ้าเกิดเป็นคนวัยแค่นี้อ่ายังแบบเด็กๆอยู่เครียดไม่ต้องกังวลเนี่ยจริงๆสารอาหารที่ควรเสริมมากที่สุดก็คือแมกนีเซียมอ่าแร่ธาตุอ่าปริมาณเท่าไหร่เนาะส่วนหนึ่งต้องบอกเพิ่มเติมอีกว่าแร่ธาตุร่างกายเราสร้างเองไม่ได้เลยต้องได้จากอาหารเท่านั้นแร่ธาตุเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือ
อ่ะ แร่ธาตุเหรอคะอ๋อ อืม
macro mineral อีกกลุ่มหนึ่งคือ
ค่ะ
micro mineral macro mineral คือแร่ธาตุที่เราต้องการในปริมาณเยอะแมกนีเซียมจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่ทำให้เราผ่อนคลายเนาะเวลาทานแร่ธาตุเนี่ยเอาหลักง่ายๆเลยให้ทานในฟอร์มที่เป็น
อืม
chelate คือเป็นฟอร์มที่แร่ธาตุเนี่ยจะเกาะอยู่กับกรดอะมิโนหรือเกาะอยู่กับโปรตีนจะเป็นฟอร์มแร่ธาตุที่ร่างกายเราดูดซึมได้ดี
ค่ะ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาทานแมกนีเซียมเนาะให้ทาน chelate แมกนีเซียมอย่างน้อยวันหนึ่งต้องได้เน็ตแมกนีเซียมประมาณสองร้อย
สองร้อยมิลลิกรัมแสดงว่าไอ้ตัว
มิลลิกรัม
chelate อะเวลาหนูไปซื้อเนี่ยก็คือเป็นฟอร์ม amino acid chelate อ่าโอเค
amino acid chelate อ่าปกติแล้วเนี่ยในฟอร์ม amino acid chelate เนี่ยจะได้เน็ตแมกนีเซียมประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสมมติดู total ทั้งเม็ดเนาะห้าร้อยมิลลิกรัมเนี่ยจะมีแมกนีเซียมอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องกินไอเม็ดห้าร้อยเนี่ยสองเม็ด
ให้ได้แมกนีเซียมสองร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
สองร้อย ใช่
อ่าโอเคได้
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดคนไหนที่รู้สึกว่าโอ้โหช่วงนี้เปลี้ยเพลียมากๆเนี่ยจะกินเช้าสองเย็นสองก็ได้
อืม อืม
แมกนีเซียมแนะนำให้กินตอนเย็นตอนก่อนนอนจะทำให้เราหลับได้ดีมากขึ้นด้วย
ค่ะ อ่า แล้วหนูสงสัยในเรื่องของเคยได้ยินมาว่าแมกนีเซียมเนี่ยช่วยเรื่องของไมเกรนแล้วก็การปวดประจำเดือนด้วยไหมคะ
ช่วยนะครับ
อืม
แมกนีเซียมเนี่ยเป็นเหมือนยาแก้ปวดหัวของหมอเลยปวดหัวเมื่อไหร่กินแมกนีเซียมสองเม็ดแทนที่จะกินพาราเนาะ
อ่า
โหหมอไม่ได้กินยาเลยมาสักสิบปีแล้วเดี๋ยวนี้เวลาปวดหัวก็กินแมกนีเซียมแต่ว่าการกินพวกนี้มันไม่ได้ออกฤทธิ์ได้เหมือนยาแบบโอ้โหลดปวดทันทีนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราทานแมกนีเซียมไว้ทุกๆวันจริงๆก็การขาดแมกนีเซียมเป็นสาเหตุหนึ่งของไมเกรนคนที่เป็นไมเกรนหมอจะให้แบบเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดเลย
อืม
boost ไปก่อนแมกนีเซียมเราต้องการเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะมันทานเยอะได้มันทานเยอะได้
แล้วก็นอกจากแมกนีเซียมมีตัวไหนอีกไหมคะที่แบบว่าควรโฟกัสหนูเคยได้ยินมาแบบ บี หก อันเนี้ยคือพอได้ไหมคะหรือว่ายังไงบ้างในเรื่องของความเครียด
บี หกได้เช่นกันแต่ว่าเราก็จะได้อยู่ใน B รวม
อ๋อ อ๋อมีรวมแล้ว
อ่า บี หก เนี่ยถ้าเกิดเรามาทานช่วงเย็นมันก็ช่วยเรื่องของการนอนได้
ค่ะ อืม
บี หก ก็จะเป็นฟอร์มพวกไพริดอกซีนไพริดอกซามีนนะครับแต่ถ้าเป็น บี หก ในฟอร์ม active ที่สุดเลยนะแบบไปใช้ได้เลยแน่นอนคือฟอร์มที่เป็นชื่อ พี ไฟว์ พี เป็นฟอร์ม active สุดของวิตามิน บี หก แต่จริงๆแล้วถ้าจะพูดเพิ่มเติมไปเนาะในเรื่องของไออาการเพลียเนาะระหว่างวันเนี่ยจริงๆอยากให้กลับมาโฟกัสเรื่องของการนอน
เพลีย อืม
ถ้าสมมุติว่าเราให้ priority ของการนอนให้ดีนอนให้มากพอเนี่ยอาการเหล่านี้น้อยลงแน่นอนถูกไหมนอนดีสดชื่นปั๊บเนี่ยในตอนกลางวันเนี่ยความเครียดก็จะลดลงนะบางทีเราเจอปัญหาเดิมเราอดหลับอดนอนนอน
อืม
สามสี่ ชั่วโมงกับเรานอนเต็มอิ่ม แปดเก้า ชั่วโมงเนี่ยเรารับมือความเครียดนั้นไม่เหมือนกันแน่นอนมา
จริงค่ะ
แต่เข้าใจหลายคนงานเยอะเวลางานเยอะเนี่ยก็ต้องเอาตัวช่วยพวกนี้ไปก่อนทานวิตามิน
<laughs>
บี ทานแมกนีเซียมหรืออาจจะทานในกลุ่มพวกเมลาโทนินเนาะ
อาค่ะ
เพิ่มเติมไปเพื่อเพิ่มคุณภาพของการนอนหลับของเราให้ดีขึ้นทำให้การนอนกลางคืนของเรามีคุณภาพมากขึ้นเนาะแล้วเมลาโทนินเนี่ย
อืม อืม
เปรียบเหมือนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระของสมองคือช่วยทำให้เรา fresh มากขึ้นแหละ
อืมแล้วอย่างเงี้ยค่ะคือในเรื่องของอาหารเสริมอะหนูสามารถกินต่อเนื่องยาวๆได้เลยไหมไอ้ตัวที่แบบพูดมาในคลิปวันนี้ที่เราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทานได้สิเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือ food ไง ถูกไหมวิตามินแร่ธาตุต่างๆมันอยู่ในอาหารห้าหมู่เลยนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ย้ำอีกทีว่าร่างกายเราสร้างไม่ได้
ค่ะ อืม
วิตามิน บี เนี่ยร่างกายสร้างไม่ได้
ค่ะ
แมกนีเซียมร่างกายเราสร้างไม่ได้กรดไขมันโอเมก้าสามจาก fish oil ร่างกายเราสร้างไม่ได้เราต้องได้จากการกินเท่านั้นและอย่างเช่นวิตามิน
อืม
บี เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำกินวันนี้วันนี้ก็ฉี่ทิ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ไม่กินเราก็ไม่มีเราก็ขาด
ค่ะ <laughs> อืม ได้เลยค่ะครบถ้วนมากค่ะทุกคนสำหรับใครที่แบบว่าคำถามวันนี้แบบอุ๊ยรู้สึกแบบมีเพิ่มหรืออยากแบบดูคอนเทนต์ต่างๆก็แนะนำว่าสามารถแบบไปติดตามของเพจคุณหมอได้เลยนะคะว่าอยากฝากชีวิตไว้กับหมอนะคะแล้วก็ฝากในเรื่องของเพจบูโซนด้วยอีกเพจหนึ่งนะคะจะไปฝากได้เลยเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะเข้ามารักษากับคุณหมอเดี๋ยวให้คุณหมอแบบว่าฝากในเรื่องของคลินิกไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ
คลินิกเนี่ยชื่อ Health Focus Clinic นะครับคนที่มารับบริการแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มคนที่ป่วย คนป่วยด้วยโรคเรื้อรัง เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวานต่างๆ เราก็จะดูแลโรคเรื้อรังเหล่านี้ด้วยสารอาหาร ด้วยการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อฟื้นฟูเนาะ หมออยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราเริ่มเป็นโรคสักโรคหนึ่ง เป็นความดันโลหิตสูง เป็นเบาหวานเป็นอะไรก็ได้สักโรคหนึ่ง สมมติว่าเรารักษาไปปั๊บ ถ้าเราเป็นโรคเพิ่มเติม เรากินยามากขึ้น หมอมองว่าสิ่งเหล่านี้มันผิดทางส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันผิดทางแล้ว
อืม
สมมติว่าเริ่มจากความดัน ถัดมาเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ถัดมาเป็นโรคหัวใจ แล้วกินยาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
กินเยอะเรื่อย
หมอมองว่ามันมันผิดทาง การรักษาพวกนี้ให้หายเนี่ยคุณต้องกินยาน้อยลงเรื่อยๆ โรคที่เป็นมันต้องน้อยลงเรื่อยๆ ซึ่งหมอมองว่ายาต่างๆเนี่ยเป็นตัวควบคุมโรคควบคุมอาการ
ๆอืม
แต่ไม่ได้รักษาที่ต้นเหตุของโรค ไม่ได้รักษาให้โรคมันหายไป การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ ปรับเปลี่ยนอาหารของเราต่างหากที่เป็นตัวรักษาโรคเรื้อรังเหล่านี้เนาะ
อืม
อ่า
จริงค่ะ
อันนี้คือกลุ่มที่คนที่เป็นโรค ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกอะไรดูแลสุขภาพแล้ว ต้องการมีสุขภาพดี
<laughs> ดีขึ้น
อายุยืนยาว ต้องการ health span
ค่ะ
ยาวๆ เราอยากมีสุขภาพดีจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเนาะ เราอยากเกิดแก่แล้วเราไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เราเราตายเลย อ่า เราตายเลย
<laughs>
เราอยากยืดช่วงเนี้ย health span ให้นานที่สุด ประมาณนี้ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ